G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ มารู้ทันเทคโนโลยีกับ IT 24 ชั่วโมงกันนะคะ ในขณะที่บ้านเราถกเถียงกันเรื่องดูบอลยูโร จอดำไม่ดำ จนหลายคนต้องหันกลับไปใช้เสาหนวดกุ้งก้างปลา แต่สิ่งที่ออกมาก็คือภาพไม่คมชัดเอาซะเลยนะคะ แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ ประเทศไทยก็จะได้มีโอกาสดูทีวีที่คุณภาพดีขึ้น ภาพคมชัดขึ้น หลังจากที่เราได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคของทีวีดิจิตอลอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะคะ พูดถึงสัญญาณการถ่ายทอดทีวีในบ้านเราตอนนี้เนี่ยยังเป็นอนาล็อกอยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเริ่มมีการส่งสัญญาณโทรทัศน์ในแบบใหม่ที่เป็นแบบดิจิตอลทีวีเต็มรูปแบบเมื่อไหร่แล้ว แล้วก็ทีวีคู่บ้านรุ่นเก่าจำนวนมากที่ใช้กันอยู่ จะใช้รับสัญญาณแบบใหม่ที่เป็นดิจิตอลไม่ได้นะคะ แต่จะต้องถึงกับทิ้งไปเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ หากไม่ต้องการซื้อใหม่ก็เพียงแค่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมพวก set top box ต่อพ่วงเข้าไปก็ดูได้นะคะสำหรับความหมายของดิจิตอลทีวีที่พูดถึงกันอยู่นี้ไม่ใช่การรับชมรายการทีวีบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ส่วน mobile TV ก็ไม่ได้หมายถึงดูทีวีทางแอปบนมือถือ แต่ต้องเป็นการรับชมจากเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เป็น mobile TV โดยเฉพาะค่ะ อันนี้ที่ญี่ปุ่นมีขายเยอะนะคะ แต่ว่านำมาใช้กับบ้านเราในตอนนี้ยังไม่ได้ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าสู่ยุคของดิจิตอลทีวีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่ๆเลยนะคะ ใครที่พลาดละครหรือว่ารายการโปรดก็ไม่ต้องหงุดหงิดใจค่ะ เพราะว่าจะดูย้อนหลังเวลาไหนกี่รอบก็ได้ และชมในภาชนะเคลื่อนที่ก็จะคมชัดขึ้น ไม่มีเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดนะคะ นอกจากนี้ผู้ชมก็จะมีทางเลือกมากขึ้นค่ะ เพราะแต่เดิมทีวีอนาล็อก 1 ช่องสัญญาณ จะได้ช่องทีวีแค่ 1 ช่อง แต่ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีแล้ว 1 ช่องความถี่จะมีทีวีได้มากถึง 10 ช่องทำให้ได้พื้นที่ใช้งานเพิ่มขึ้น พร้อมกับภาพที่คมชัดขึ้นด้วย คราวนี้ก็จะมีทีวีให้ดูกันอีกเป็น 60 เป็น100 ช่องเลยนะคะ และก็จะเป็นช่องทางให้มีผู้ผลิตรายการหน้าใหม่ๆเข้ามาได้อีกเยอะค่ะ มีหลายประเทศนะคะที่ได้เปลี่ยนเป็นการส่งสัญญาณทีวีแบบดิจิตอลกันไปแล้วค่ะ ก็อย่างเช่น ญี่ปุ่น อเมริกา เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม แล้วก็อีกมากมายหลายประเทศในหลายทวีปนะคะ ส่วนอังกฤษนั้นได้เริ่มเฟสแรกในการหยุดส่งสัญญาณออกอากาศในรูปแบบอนาล็อกไปแล้วเมื่อเมษายนที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าไม่กระทบมากนักเพราะว่าประชาชนในกรุงลอนดอนส่วนใหญ่ก็มีทีวีรองรับระบบดิจิตอลไว้หมดแล้วนะคะ แล้วประเทศไทยล่ะไปถึงไหนกันแล้ว ในส่วนของประเทศไทยนะคะ เราจะเข้าสู่กระบวนการปรับเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลทีวีหรือว่า switch off กันตั้งแต่ปี 2558 ค่ะ ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นระบบฟรีทีวีและโทรทัศน์ดาวเทียมก็จะเปลี่ยนไป แต่ราวปลายปีนี้นะคะ กสทช.ก็จะเริ่มออกใบอนุญาตโครงข่ายโทรทัศน์ระบบดิจิตอลต่อด้วยการออกใบอนุญาตช่องโทรทัศน์ประเภทบริการสาธารณะ คาดกันว่าเมืองไทยจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลทีวีเต็มรูปแบบในปี 2563 นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเตรียมพร้อมรอรับกันไว้ก่อนค่ะ สำหรับรายละเอียดทั้งหมดนี้นะคะ ไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ สวัสดีค่ะ